คายาโกะ และโทชิโอะเปิดประสบการณ์ดุวัดใจแบบต้องลองด้วยตัวคุณเอง ขอท้าแฟนหนังชาวไทยที่ดูจูออนผีดุกำเนิดมรณะในโรงหนังแล้วยังหลอนติดใจขอเชิญรวบรวมความกล้ามาเดินเข้าบ้านผีดุที่เรียกเสียงกรี๊ดดังลั่นจากคนที่กล้าไปลองดีมาแล้ว กล้านั่งกินข้าวกับผีคายาโกะไหม กล้านอนบนที่นอนเดียวกับผีโทชิโอะไหม ไม่ลองเดินเข้าไปก็จะไม่ได้กรี๊ดมันอย่างนี้ บ้านผีดุจูออนรอให้คุณไปลองดีแล้ววันนี้ที่ชั้น แปด โรงภาพยนตร์ เอส เอฟ World Cinema Central World วันนี้ถึง เจ็ด กันยายนนี้